ค่ะหลังจากที่ได้ไปทดลองขับมานะคะ กับตัวใหม่ของเราค่ะ Ford Wildtrak วี หก สามจุดศูนย์ นะคะ คันนี้นั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ค่ะ ด้วยความที่เขาเป็น สามจุดศูนย์ นะคะ ก็คือออกตัวได้เร็วแรง แล้วก็นิ่ม smooth มากค่ะ รวมถึงภายในนะคะ ตัดเสียงรบกวนข้างนอกเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เรียกได้ว่าเสียงเงียบเลยค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยครบมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ขับขี่เลยค่ะ เพราะว่าความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ สามารถช่วยเหลือได้อย่างดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขับรถออกผิดเลนนิดนึงนะคะเขาก็จะมีระบบเตือนแล้วนะคะ รวมถึงในเรื่องของนะคะอุบัติเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งกีดขวางก็ตามค่ะ ต้องบอกว่าเรามีระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ในการตรวจจับก็ช่วยได้มาก ๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ และที่สำคัญเลยในเรื่องของเครื่องเสียงด้วย เครื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นใหม่อยู่นะคะ หรือว่าสนใจค่ะ อยากจะทดลองขับสามารถมากันได้นะคะ ที่ Ford F ริมปิงนครสวรรค์ค่ะ ลองมาทดลองกันได้นะคะ กับตัว Ford วี หก สามจุดศูนย์ ค่ะ แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ อย่าลืมมาจะเจอกันเยอะๆนะคะ